สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการใช้พลังงานเพื่อการขนส่ง เราจะใช้พลังงานยังไงให้มีค่ามากที่สุด ประหยัดตามยุคตามสมัย และก็ตามเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้นะคะ เนื่องจากณปัจจุบันนี้ค่าน้ำมันของเราเป็นไงคะหนึ่งลิตรเกือบ ห้าสิบ บาทแล้วเนาะ เราจะมีวิธีการยังไงเพื่อที่จะประหยัดค่าน้ำมันของพวกเราได้ ความหมายของพลังงาน พลังงานหมายถึงความสามารถในการทำงาน หรืออำนาจที่แฝงอยู่ในวัตถุซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปได้ หรือวัตถุใดที่มีพลังงานวัตถุนั้นจะสามารถทำงานได้ ประเภทของพลังงาน การจำแนกประเภทของพลังงานตามลักษณะของรูปแบบ การใช้แหล่งพลังงานสามารถจำแนกออกเป็นสองประเภทค่ะ หนึ่ง พลังงานที่ใช้แล้วหมดไป สอง พลังงานที่ใช้แล้วไม่มีวันหมด หรือพลังงานหมุนเวียน เราจะมาดูทีละตัวกันนะคะ หนึ่ง พลังงานที่ใช้แล้วหมดไป เป็นพลังงานที่ได้จากซากดึกดำบรรพ์หรือพลังงานซากดึกดำบรรพ์นั่นเองนะคะ ได้แก่อะไรบ้างที่เราได้จากพลังงานซากดึกดำบรรพ์เนาะ ก็จะมีน้ำมันปิโตรเลียม หรือน้ำมันดิบนะคะ แก๊สธรรมชาติ ถ่านหิน และอีกหนึ่งตัวที่เราไม่ได้จากซากดึกดำบรรพ์เนาะ แต่เป็นแต่เราจัดว่าเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปเหมือนกัน ก็คือแร่นิวเคลียส
ซึ่งเมื่อใช้ไปแล้วไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้นะคะ พลังงานเหล่านี้ถูกนำมาใช้อย่างมากในปัจจุบัน เรามาดูตัวที่หนึ่งกันค่ะ ปิโตรเลียม เป็นพลังงานที่จัดว่าได้จากซากดึกดำบรรพ์ พบมากที่สุดในกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง เช่นอะไรบ้างคะ ซาอุเลยที่เรารู้จักเนาะ อิรักนะคะ สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยจะพบก็คือในจังหวัดกำแพงเพชร เชียงใหม่ เป็นพลังงานที่อยู่ในรูปแบบของพลังงานเคมี สอง ก๊าซธรรมชาติ เป็นพลังงานรูปแบบเดียวกับพลังงานปิโตรเลียม เป็นพลังงานทรัพยากรธรรมชาติที่พบมากในอ่าวไทย ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแยกก๊าซธรรมชาตินำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตไฟฟ้า การหุงต้ม และการขับเคลื่อนยานพาหนะ สาม ถ่านหิน เป็นพลังงานที่นำมาใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ทั่วโลก ประเทศไทยพบมากที่สุดที่จังหวัดลำปางค่ะ ใหญ่นำมาใช้ในรูปแบบพลังงานความร้อน เช่น เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า การถลุงโลหะ การผลิตซีเมนต์ และอุตสาหกรรมต่างๆ สี่ นิวเคลียร์ เป็นพลังงานที่จัดอยู่ในกลุ่มพลังงานซากดึกดำบรรพ์ ซึ่งได้มาจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ของแร่นิวเคลียร์ เช่น ยูเรเนียม ทอเรียม เรียกว่าพลังงานปรมาณู พลังงานนิวเคลียร์ยังครอบคลุมไปถึงพลังงานรังสี X เป็นแหล่งทรัพยากรที่หาได้ยาก
สอง พลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไปหรือพลังงานทดแทน หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ คือพลังงานหมุนเวียน เรามาดูค่ะว่าพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไป พลังงานทดแทนหรือพลังงานหมุนเวียนมีพลังงานอะไรบ้าง หนึ่ง พลังงานแสงอาทิตย์เป็นทรัพยากรพลังงานที่มนุษย์นำมาใช้ในรูปแบบพลังงานความร้อน เพื่อทำให้วัตถุวัสดุหรืออาหารแห้ง ซึ่งในปัจจุบันเรานำพลังงานความร้อนมาผลิตกระแสไฟฟ้า หรือเปลี่ยนรูปจากพลังงานแสงมาเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์ สอง พลังงานลมเป็นพลังงานทรัพยากรพลังงานจลน์ เกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศในบริเวณที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน เนื่องด้วยปัจจุบันมนุษย์ได้นำพลังงานลมมาใช้ประโยชน์โดยการเปลี่ยนเป็นรูปแบบพลังงานกล ด้วยกังหันลม ก่อนเปลี่ยนเป็นรูปแบบพลังงานไฟฟ้า หรือเครื่องสูบน้ำและสีข้าว สาม พลังงานน้ำเป็นทรัพยากรที่เก็บสะสมพลังงานในรูปแบบพลังงานศักย์โน้มถ่วง เมื่อเคลื่อนที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ไปหมุนกังหันน้ำให้เป็นพลังงานกล เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า นอกจากนี้ยังใช้พลังงานจากการไหลของน้ำและน้ำขึ้นน้ำลง สี่ พลังงานความร้อนใต้พิภพเป็นทรัพยากรพลังงานในรูปของบ่อน้ำร้อน น้ำพุร้อน ไอน้ำร้อน เป็นต้น ส่วนมากนะคะ พบมากในสหรัฐอเมริกา ถ้าเป็นประเทศไทยจะพบมากที่สุดก็คือในภาคเหนือ พลังงานความร้อนนี้สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานกล เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ ห้า ชีวมวล เป็นพลังงานที่ได้จากมวลสารในสิ่งมีชีวิต ทั้งพืชและสัตว์ ยกตัวอย่างนะคะ ฟืน ถ่าน หรือจะได้จากการเพาะปลูก มีอะไรบ้าง ปาล์มน้ำมัน มะพร้าว สบู่ดำ พวกนี้จะเป็นเศษวัสดุทางการเกษตร ก็จะเป็นพวกอะไรอีกคะ ชานอ้อย ข้าวโพด กะลามะพร้าว กะลาตาล ขี้เลื่อย มูลสัตว์ เป็นต้นนะคะ ซึ่งสะสมในรูปพลังงานเคมี จะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนด้วยการเผาไหม้ ก่อนนำไปใช้ในการหุงต้ม เชื้อเพลิงในยานพาหนะ แล้วก็ผลิตไฟฟ้าค่ะ